ปานปรีย์รับลูกนายกเร่งวางยุทธศาสตร์เดินหน้าเจรจา FTA
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
นายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวภายหลังเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศหรือกนส.ว่าที่ประชุมมีการหารือถึงกรอบความตกลงเขตการค้าเสรีหรือ FTA ต่างๆโดยมอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมทั้งให้ฝ่ายเลขานุการไปกำหนดยุทธศาสตร์รายประเทศว่าเรื่องไหนสำคัญหรือต้องเร่งรัดดำเนินการก่อนทั้งนี้จะมีการประชุมกนส.ครั้งที่ 2 เพื่อพิจารณาเรื่องยุทธศาสตร์การทำ FTA ในภาพรวมเมื่อจัดทำยุทธศาสตร์เสร็จแล้วจากนั้นจะกำหนดประเทศเป้าหมายต่อไปตำรวจเผยแก๊งยิงน้องหยอดครูเจี๊ยบติดรูปคนตายปลุกความฮึกเหิมพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้าการสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหาและผู้ต้องสงสัยในคดีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายธนสรหรือน้องหยอดอายุ 19 ปีนักเรียนมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายและนางสาวศิรดาสินประเสริฐหรือครูเจี๊ยบครูสอนคอมพิวเตอร์จากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ที่เสียชีวิตรวม2รายว่าที่ผ่านมาตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐานบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนขอศาลออกหมายจับพร้อมเข้าตรวจค้นจับกุมช่วงเช้าวันนี้โดยมีผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นก่อนพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมโดยกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อพิสูจน์ว่าใครคือมือปืนเนื่องจากไม่มีใครยอมรับสารภาพสำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้เรียนหนังสือหรือประกอบอาชีพแต่มีแกนนำสร้างกลุ่มตามความเชื่อขึ้นมาและเช่าที่พักอาศัยร่วมกันมีการสร้างแรงฮึกเหิมปลุกใจในกลุ่มด้วยการนำรูปผู้เสียชีวิตต่างสถาบันมาติดไว้ในที่ซ่องสุมและจะถอดรูปแบบการก่อเหตุในแต่ละครั้งเพื่อพัฒนาการลงมือและการหลบหนีมาดามแป้งแยกทางมาโนโพลกิ้งพร้อมตั้งอิชิอิคุมทัพช้างศึกชุดใหญ่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทัพช้างศึกประกาศอย่างเป็นทางการแยกทางมาโนโพลกิ้งจากหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยแล้วหลังผลงานคัดบอลโลก2นัดแรกไม่เป็นไปตามเป้าหมายโดยตั้งมาซาทาดะอิชิอิโค้ชชาวญี่ปุ่นทำหน้าที่แทนทันทีชี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากขึ้นเมื่อยามต้องเผชิญหน้ากับทีมในระดับเอเชียพร้อมยืนยันในฐานะผู้จัดการทีมทำงานภายใต้บทบาทหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่มาตลอดและไม่เคยแทรกแซงโค้ชในด้านเทคนิคฟุตบอล
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่